บนโซเชียลแชร์คลิปบอกว่าชาวบ้าน สามพันหกร้อยห้าสิบสาม คนในหมู่บ้านนี้ไม่เคยมีใครเคยเป็นมะเร็ง สาเหตุก็เพราะพวกเขากินเผือกเป็นประจำ หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคมะเร็ง ที่คณะแพทยศาสตร์จุฬาครับ คลิปที่แชร์กันนี้จริงไหมครับ
เรื่องนี้ไม่จริงหรอกครับ เพราะว่าเผือกเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านประเทศไหนๆก็กินกัน แล้วก็ไม่มีเคยมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ สารบบของพืชสมุนไพรก็ไม่เคยปรากฏว่าเผือกมีคุณสมบัติใดๆที่จะเกี่ยวข้องกับการบำบัดโรคมะเร็งครับ ก็เป็นเพียงอาหารธรรมดาอย่างหนึ่งเท่านั้น
เขาบอกว่า สาม เหตุผลกินเผือกแล้วไม่เป็นมะเร็ง เพราะเหตุผลที่ หนึ่ง เผือกช่วยปรับสมดุลร่างกาย
ไม่จริงครับ เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยยังไงยังไง ไม่ว่าจะกินอะไรเข้าไประบบร่างกายก็จะทำให้เราอยู่ในสภาวะ พี เอช เจ็ดจุดสี่ ตลอดเวลา คือถ้ามันมีภาวะเป็นกรดหรือเป็นด่างมากไปเนี่ยร่างกายก็จะปรับให้มันได้ เจ็ดจุดสี่ ครับ อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของเขาของผู้เขียนนะครับ มันไม่มีหลักฐานอะไรที่กินเผือกหรือกินอาหารอย่างใดแล้วมันจะกลายเป็นด่างนะครับ
การปรับสมดุลร่างกายช่วยให้ไม่เป็นมะเร็งเหรอครับ
คือเซลล์มะเร็งเนี่ยถ้ามันมีอาหารมีน้ำมันก็จะแบ่งตัวตามเวลาของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีสภาวะอะไรพิเศษ เช่นบางทีก็มีว่ามีเลือดมาเลี้ยงเยอะมันก็โตไว อันนี้ก็เป็นความจริงนะครับ เพียงแต่ว่าการกินอาหารไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้ได้ครับ
เหตุผลที่สอง เผือกมีสารพัดสารอาหาร
สารที่กล่าวถึงมาทั้งหมดเนี่ยในอาหารอื่นก็มีเช่นกัน แล้วก็ไม่มีใครรายงานว่ามีคุณสมบัติที่จะไปเปลี่ยนแปลงอัตราการเจริญเติบโตของมะเร็งได้ครับ
เหตุผลที่สาม เผือกมีโปรตีนที่ผลิตโกลบูลิน
พืชอื่นก็มีเมือกอย่างที่ว่านี่เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้เป็นพิเศษอะไรนักหนานะครับ
เพิ่มภูมิคุ้มกันป้องกันมะเร็ง
อันนี้ก็จริงสำหรับโรคมะเร็งบางชนิดนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกชนิด คนเราไม่ได้เกิดมาเพราะมะเร็งนะ อยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมเกิดขึ้นในเซลล์ใดเซลล์หนึ่ง แล้วมันก็ทำให้เซลล์แบ่งตัวไม่หยุด เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันมันก็มีส่วนบ้างแหละ แต่ไม่ใช่ส่วนที่สำคัญที่สุดที่เป็นสาเหตุของมะเร็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยภูมิคุ้มกันเฉยๆเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะควบคุมอะไรได้ มะเร็งเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งแปลกปลอมนะ มันก็คือเซลล์ของเรานี่แหละนะ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันหาไม่เจอไม่แปลก ต่อให้ภูมิคุ้มกันดีแค่ไหนสู้เชื้อโรคที่แปลกๆได้มันก็มองไม่เห็นมะเร็งหรอกนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเรา
นอกจากเนื้อหายังไม่จริงแล้วอาจารย์ยังได้ทำการตรวจสอบย้อนกลับไปพบต้นฉบับในภาษาจีน
ต้นตอของเรื่องราวนี้นะครับ ผมได้สืบไปก็เพราะว่ามันมีการเขียนในบล็อกภาษาจีนในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เหมือนกับว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเนี่ยไปเขียนไปเจอหมู่บ้านนี้มีคนอยู่กี่พันคนแล้วเขาก็อ้างว่าไม่มีใครเคยเป็นมะเร็งเลยครับ แล้วก็มีคนก๊อปปี้ต่อๆแล้วก็แปลไปเป็นภาษาอังกฤษในที่สุดก็แปลไปเป็นภาษาไทย และมีคนมีคนทำคลิปขึ้นมาโดย based on information แค่นี้นะครับ
เมื่อลองถอดเนื้อความจากคลิปนี้ไปค้นใน Google ทำให้เราพบว่าเป็นคลิปที่พูดตามบทความหนึ่งในเว็บแบบเป๊ะๆ และเว็บนี้ก็มักจะแชร์เรื่องราวแบบนี้อยู่เป็นประจำครับ
ในมณฑลกวางสีเนี่ยก็มีข่าวอื่นๆนะครับที่บอกว่ามีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งคนอายุเป็นร้อยๆปีเลย แต่ว่าไม่ได้พูดถึงมะเร็งนะ คนก็เชื่อว่ามันคงมี ลักษณะบางอย่างที่เป็นยาอายุวัฒนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีหมู่บ้านที่มีคนอายุยืนจริงนะแต่ว่าปัจจัยนี่เขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเผือกเลยเชื่อว่าเป็นเพราะน้ำพุบ้างแหละหรือเชื่อว่าเป็นเพราะอากาศ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นคนละหมู่บ้านกัน แต่เป็นมณฑลเดียวกัน แต่ว่าเอาเป็นว่ามันไม่มีอะไรที่จะเชื่อมโยงเกี่ยวกับเผือกเลย
และยิ่งกว่านั้นเมื่อนำภาพไปค้นหาต้นตอ
ผมก็ได้ไปค้นดูแล้วปรากฏว่าเป็นรูปประกอบจากหนังชื่อ Riding Alone from a Thousand of Miles นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่รูปที่เกี่ยวข้องกับหมู่บ้านที่ว่านี้เลยแม้แต่นิดเดียว
แล้วจริงๆกินอะไรช่วยทำให้ไม่เป็นมะเร็งไหมครับ
เอาเป็นว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไม่สนับสนุนว่าอาหารอย่างใดที่กินแล้วจะลดการเป็นมะเร็งนะครับ แต่ว่ามีสารอาหารหรือสารเคมีซึ่งพิสูจแล้วว่าก่อให้เกิดมะเร็งได้มากขึ้น เราก็เรียกมันว่าสารก่อมะเร็ง แล้วก็จะถูกห้ามใช้โดยองค์การอาหารและยาทั่วโลก สารพวกนี้ก็จะถูกห้ามใช้เติมอาหาร มันจะปนอยู่ในธรรมชาติบ้างมันก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าสารอะไรที่ลดมะเร็งเนี่ยมันไม่มีวิธีพิสูจน์ได้แน่นอนว่าสารอะไรบ้างลดความเป็นมะเร็ง
แต่สรุปแล้วคลิปและบทความที่ว่ากินเผือกป้องกันมะเร็งนี่เป็นยังไงครับ
เพราะเรื่องนี้ไม่ควรแชร์ครับ เพราะผมคิดว่าต้นตอไม่น่าเชื่อถือ และมันก็มีความน่าเชื่อถือสักนิดเดียว รูปประกอบก็เอามาจากภาพยนตร์ซะด้วยซ้ำและโดยหลักการมันก็ไม่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่จะเชื่อว่าเผือกเกี่ยวข้องอะไรกับมะเร็งเลยครับ
หากเราคาดหวังประโยชน์จากอาหารตามจริงที่มีจะเพิ่มโอกาสได้รับสิ่งที่ดีอย่างเต็มที่ทุกครั้งที่กินนะครับ รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จกับคลิปพิเศษที่ไม่มีบนหน้าจอทีวี กดติดตามช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนสร้างสรรค์สื่อ สื่อสร้างสรรค์สังคม